โช้คหน้า ZX10 ปั๊ม M50 ZX10 นะครับ แล้วก็ล้อหน้า ZX10 นะครับล้อหลัง ZX10 ชุดบนสร้างนะครับแผงคอบนสร้างนะครับ สร้างใหม่แฮนด์สร้างอีกนะครับแฮนด์สร้างอลูมิเนียม โอ้ชุดบนนี้สร้างใหม่ขึ้นมาหมดนะฮะ แล้วก็ตัวปั๊มบนนะครับ โบ้16 มิลนะครับโบ้16 มิลโบ้ทอง
Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son, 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 son. Yo pienso que mi bom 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 bom. Espero tu call, baby, dame el go. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่เอนะครับวันนี้จะมารีวิวรถพี่เอนะครับก็คือนี่เลย
สวัสดีครับ
ZX25R อัดเต็มนะครับชุดล้อแผงคอโช้คหน้า ZX10R นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับว่าอะไรแต่งมีอะไรบ้างนะครับโอเคเริ่มกันเลยนะครับพี่เอก็รีวิวตัว ZX25R ของพี่เอนะครับรถคันนี้ซื้อมายังไงครับพี่
อ๋อพอดีไปซื้อมือสองมาครับพอดีได้สภาพนี้มาเลยครับ
โอ้ซื้อมือสองมาใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นปีแรกเนาะเป็นรุ่นตัวแรกนะครับตัวเดียวกันกับของผมนะครับ2020นะครับพี่เห็นอะไรแต่งแบบสะดุดตามากนะครับนี่นะครับเพื่อนนี่เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ปี 2020
เห็นไหมครับโชว์ว่าเฮ้ยไม่ใช่โช้คนะครับโช้คหน้า ZX10 นะครับโช้คหน้า ZX10 ปั๊ม M50 ZX10 นะครับ แล้วก็ล้อหน้า ZX10 นะครับล้อหลัง ZX10 ดูนะครับ ZX10 ทั้งคันนะครับรวมปั๊มบนด้วยโบ้ทองอันนี้ ZX10 เดิมไหมพี่
ตัวนี้นะครับไม่แน่ใจครับเพราะผมก็ <laughs> ได้มาสภาพนี้เหมือนกันผมก็เลยไม่ได้
แล้วเราก็ตี ZX10 เหมาไปเลย
ครับ
<laughs> โอเคครับแล้วก็มีอะไรบ้างครับพี่ที่ว่าเขายกมาใส่บ้าง พอรู้ไหมครับรถคันนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
<laughs> ราคามัน159,000ครับ
159,000 รถล้านหรือรถ
ครับผม เป็นรถเต็นท์ครับรถร้านครับ
รถล้านซื้อสดเลยป่ะพี่
ครับผม ปลาครับดาวครับ
ดาวเท่าไหร่ครับ
ดาวมา24,000ครับ
24,000
ครับ
ส่งว่าเท่าไหร่ครับพี่
ส่ง4,000 4,500 4,500 4 ปี
4,500 4 ปีอ๋อ
ครับ
4,500 แต่ว่าใช้แค่เวลาแค่4 ปีนะครับ
ครับผม
ถ้าเป็นรถใหม่ 4,000 กว่าบาทก็ใช้เวลา5 ปีนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมให้พี่เอแนะนำหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมสเกลไปนิดๆแล้วล่ะให้พี่เอแนะนำอะไรแต่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับพี่
ที่รู้ๆที่ตัดสินใจซื้อเลยนะก็คือชุดหน้าเลยครับแล้วก็
ครับ ครับ
ช่อล้อโตข้างหลังใช่ไหม
ล้อโตข้างหลัง
และที่เรามองทีแรกเพราะว่าผมก็ขับไอ้
ไอ้650
650อยู่ก็มีครับก็เลย น้องๆเขาขับกันเนี่ยก็เลยอยากมีบ้างเหมือนกัน
ครับล้อหลังขนาดเท่าไหร่เนี่ยพี่ยาง
<laughs> 180
อ๋อ180
180
จริงๆแล้ว ZX10 นี่ใส่ยาง 190
น่าจะ ใส่ได้ถึง200อะครับ
190 200นะครับ
แต่มันจะหนักหน่อย
เป็นแม็กอะไรนะแม็ก 6.5 หรือเปล่า หรือ6 นิ้วนะผมไม่แน่ใจนะครับ
ตัวนี้ ก็ไม่แน่ใจครับผมก็ไม่ได้ศึกษา
ก็คือตัวพันนั่นแหละแม็กตัวพันนั่นแหละเขาใส่ยาง190
<laughs> ตัวพันเลย
200กันนะครับ ก็ล้อโตบิ๊กเบิ้มนะครับในสวิงอาร์มเดิมนะครับ
มีน้ำเดิม
ก็ยาง180เท่ากันนะครับไม่ติดนะครับใส่ได้เลยใส่ได้แน่นอนนะครับยาง180เท่ากันนะครับ ก็ บิ๊กเบิ้มนะครับล้อ3ก้านZX10โอเคครับพี่ตัวต่อไปครับพี่
อาจจะมีท่อเนาะ
ตัวนี้ท่อโยชิมุระ
ท่อชิมครับผมไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า
โอ้โห โอ้โหแท้ไม่แท้เราไม่รู้นะครับเราซื้อเพราะความชอบนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเราดูไม่เป็นนะ
<laughs> มองไม่ดูไม่เป็น ครับผม แล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้ป่ะ
ตัวนี้ครับ
จะยกโชว์นี่ไหม
อ๋อ
โชว์ตัวนี้
ตัวนี้เป็น ตัวยกโช้คโหลดโช้คของฟาเกียนะครับไม่รู้ว่ายกหรือโหลดนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็น
ตัวนี้น่าจะสเต็ปเดิมนะผมว่า
standard เดิมก็ได้เพราะว่ามัน standard เดิมอยู่ที่ตรงกลางไงพี่นี่มันสามารถโหลดได้แล้วก็ยกได้นะฮะก็แต่งเป็น standard กลางมาให้สวยสวยสวย แล้วก็มา
ตั้งแต่ซื้อมาก็เพิ่งจะเบียดไป2ตัว <laughs> ครับผม
อ๋อนี่พี่เปลี่ยนเองเนาะ ไอ้วิงกระจก
แล้วก็ชิว
กับชิวโหนกนะครับนี่ ส่วนชุดหน้า ZX10 นะครับนี่เลย น่าจะเป็นโช้คของตัว 2018-2019 นะครับตัวนี้เป็นกระบอกสีบอลนะครับ ปั๊มหน้า M50 brembo นะครับแล้วก็จานดิสเบรก ZX10 พูดง่ายๆคือยกทั้งยวงนะครับยกมาตั้งแต่แผงคอล่างนะเพื่อนยกมาตั้งแต่แผงคอล่างชุดโช้คชุด บังโคลนด้วยนะพี่
ครับ
บังโคลนก็ใช่เนาะ
คนเดิม
หรือว่าของเดิมครับ
ของเดิมอ่ะ
อ๋อของเดิมใส่กันได้เฉยเลย
ของเดิม
เฮ้ยเอาเซตนี้เอาบังโคลน ZX25R ใส่ โช้คหน้า ZX10 ได้เฉยเลย <laughs> มันพอดีกันเนาะคาวาเหมือนกัน ชุด ZX10 นะครับด้านหน้า มาถึงนี่เลย ชุดบนสร้างนะครับแผงคอบนสร้างนะครับ สร้างใหม่ ทำให้มันคล้ายๆกับ ZX25R นะครับ นี่ ทำคล้ายๆกันเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็น แฮนด์สร้างอีกนะครับ แฮนด์สร้างอลูมิเนียม โอ้ชุดบนนี่สร้างใหม่ขึ้นมาหมดนะฮะ แล้วก็ตัว ปั๊มบนนะครับ โบ้16 มิลนะครับโบ้16 มิลโบ้ทอง น่าจะเป็นของเดิมZX10หรือเปล่าไม่แม่นนะครับเพื่อน ไม่แม่นนะครับกระปุกนะครับ หัวเขียว ปรับ preload ได้ rebound ได้นะครับ preload ทั้งคู่นี่มา อ๋อ ตัวโช้คหลังเปลี่ยนไหมพี่โช้คหลังเดิมโอ้ยแต่ว่าโช้คหลังดูเดิมมันดูชันๆนะเนี่ย เนาะชันกว่าเดิมแสดงว่าเขายกหลังด้วย
น่าจะยกขึ้น
ยกหลังด้วย นี่ครับองศาเดิมอยู่ประมาณนี้ องศานี้ชันขึ้นกว่าเดิมน่าจะยกหลังสูงขึ้นเพราะว่าตอนพี่ตั้งขาตั้งมันต้องใช้อะไรมาลองอยู่เลย เพราะรถมันสูงขึ้นเยอะนะครับทีเด็ดคันนี้ สุดจัดมีอะไรอีกเนาะบัดเนี่ย
น่าจะประมาณนี้ครับผมว่า ก็จะ แต่ง
นี่
ไปท้าย
ไฟท้าย MD
เดิมไหม
ไฟท้าย MD ครับพี่ ท้าย 7 Speed ท้ายสั้น อันนี้มากับรถใช่ไหมพี่
ครับมากับรถ
ท้ายสั้น 7 Speed นะครับ ยาง Dunlop 180/55 นะครับ หนึบหนึบโอ้สามารถใส่190ได้ ถ้าใส่190ค่อยไม่รู้ติดหรือเปล่านะครับ มันอาจจะติดก็ได้ที่เขาไม่ใส่ เพราะว่าเหลือช่องโซ่ประมาณ1เซน ช่อง swing arm 1เซนนะครับ ถ้าใส่190ติดไม่ติดยังไง ถ้าพี่ลองใส่แล้วใส่ได้บอกผมด้วยนะ <laughs> ผมจะได้ใส่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่า180ก็แน่นแล้วนะครับ อึดอัดเลยนะฮะ แน่น swing arm นะครับ นี่ ตัวนี้ wrap สติกเกอร์พี่ ตัวนี้ wrap สติกเกอร์ให้คล้ายท้าย ZX10 นะครับ wrap สติกเกอร์ดำปกติแล้วมันเป็นชิ้นสีเขียวทั้งหมดนะเพื่อนๆ wrap สติกเกอร์ท้ายดำนะครับ นี่ ไม่รู้ว่า แฟดกล่องจูน remap อะไรมาหรือเปล่านะครับ ดูดูนี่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 ครอบ ram air นี่ไงพี่ ครอบ ram air นะครับทรง ZX6 เดี๋ยวครับ แล้วก็ เฮ้ย ตีตัวเนี่ย เฮ้ย ตีเปลี่ยนไปตัวเนี่ย
ไปตีถอยรถใหม่แล้ว
ว้า ว ตี 500ดีกว่า
500 แล้ว
ของจริง
ไปแล้วพี่
โอ้
อ๋อเขาท่านมาหมดเขาท่านมาครบอยู่
แต่ก่อน ตี R15 นะครับ มาตี500นะครับโหดจริง ของจริงอี โอเคครับเพื่อนๆก็นี่ ram air นะครับ ram air เขา ตัดยางรองออกแล้ว
อ๋อ
ถ้า ZX5 เดิมมันจะมียางรองอั้นข้างใน แล้วทำให้รูมันเล็กๆแต่พี่
อ๋อนี่แสดงว่าเขาขยายมาแล้วนะ
ใช่เขาจะอั้นขอบไปมานี่ใช่เขาขยายมาแล้ว แล้วก็ แสดงว่าอาจจะทำปากแตรด้วยเด้อคันนี้ ก็เจ้าของเดิมนะครับ ถ้ามีสเต็ปปากแตรหรือว่ากรองอากาศ ฝากคอมเมนต์เป็นแนวทางให้หน่อยนะครับพี่ก็ เพราะว่าเจ้าของซื้อมาก็ไม่รู้เนาะด้านในมีอะไรเพราะว่าซื้อมาจากร้านอีกทีนึงนะครับ ร้านก็ไม่ได้บอกว่าทำสเต็ปตัวปากแตรกรองหรือว่าจูนแฟลต remap อะไรมาหรือเปล่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ZX5R ชุดแต่งล้อหน้าหลังโช้ค แผงคอ ปั๊มบนล่างต่างๆ ZX10 นะครับ สุดจัดคันนี้ผมบอกเลยว่าสุดที่สุดในประเทศไทยนะครับ คือยกชุด ZX10 มานะครับบักงูเขียวผมนี่เล่นแค่ ZX4 นะครับ แม่งคันนี้ ZX10 ปั๊มโบ M50 โอ้โห สุดจัดนะครับ โอ้นี่ครับพี่เอพี่เอมีช่องทางให้ติดตามไหมครับพี่
อ๋อตอนนี้ก็มีแค่ Facebook อะครับ
ครับ
เป็นสายส้มสายชิวครับ
อ๋อมีช่อง YouTube มี TikTok ไหมพี่
YouTube ยังไม่ได้ทำครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ฝากติดตามพี่เอนะครับว่าพี่เอจะแต่งในส่วนไหนไปอีกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่เอที่มาเป็นแขกรับเชิญนะครับ ให้รีวิวรถ ZX5R นะครับ วันนี้ก็เราขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ